อาเจริญพรยาย อ๋อ โยมเป็นอะไร
เป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะอ๋ออันนี้ท่านนายกนะ
เป็นนายกค่ะค่ะ
อ่านายกนะ อันนี้ลูกชายนะยก
ผู้ชายครับ
ลูกชายนะ แม่อายุเท่าไหร่รู้ป่ะ
จะเจ็ดจะเจ็ดสิบหกสิบเก้า
หกสิบเก้า
ประมาณนั้นนะ
ย่างเจ็ดสิบ
แล้วคุณยายท่านเป็นมานานยังครับ เป็นมานานยัง
ปีเป็นปีแล้ว
เป็นปีกว่าแล้วนะที่ติดเตียงเนี่ยนะ
อ่า
เป็นโรคอะไรท่าน
เอามาพึก
ผู้ใหญ่
เอามาพึก
เอามาพึก
อัมพฤกษ์เนี่ย อืม นอนอยู่อย่างนี้มาเป็นปีไหม
เป็นปีอะ
เป็นปีนะ
ฮะ
อ่าเป็นปีอืม อ๋อแล้วเราก็ดูแลแม่เหรอ
ครับ
แล้วแล้วแล้วมีลูกกี่คน
คนเดียวอะ
มี
มีผมคนเดียว
คนเดียวนะ
ครับ
เออแล้วเราทำอาชีพอะไร
ทำพวงมาลัยอย่างเงี้ยครับ
ไหน
เนี่ย
ไหนไปหยิบมาดูสิ
ทำโบ
เนี่ย
หยิบมาดูสิ อันเนี้ยเหรอ
ครับ
อ๋อ อ๋อเราเราทำแบบนี้เหรอ
ทำแบบนี้ครับ
อ๋อได้แล้วได้วันเท่าไหร่
ก็เดี๋ยววันละห้าสิบบาทได้แต่บางทีก็ไม่ถึง
เนี่ยนะ วันนี้ก็ไม่ถึง
ฮะ
แล้วมีทุกวันไหม
บางทีก็ไม่ทุกวันนะครับ
ไม่ทุกไม่ทุกวันแล้วแต่ใช่ไหม
แล้วแต่เขาจะมาให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
แล้วแล้วแล้วเราใช้เงินที่ไหนอ่าใช้จ่ายในแต่ละวันนะ
ก็ส่วนนี้มากแล้วก็เงินคนแก่
เงินคนแก่แม่ได้แม่แม่แม่ได้เจ็ดเจ็ดร้อยหรือหกร้อยหกร้อยหกร้อยแล้วก็
หกร้อย
อ่าโยมได้ อันนั้นไหม
ก็ได้ได้นี่ได้บัตรสวัสดิการรัฐด้วย
พระราชารถด้วยแล้วแม่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋ออ่าโยมโยมไปประมาณก่อน อ๋อโอ้นายกบ้านต่ำนะ
บ้านต่ำค่ะ
บ้านต่ำร้อนด้วย
ร้อนด้วย วัดโบราณ
แล้วก็แล้วก็สังกะสีด้วยนะ
ค่ะ
อืม ก็อาตมาดูแล้วโอ้โหรกด้วยนะ รกมากเลย นะ
ไม่มีที่เก็บ
เอางี้เอางี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว นะนายกเดี๋ยวอาตมาจะ มาทำฝ้า
ค่ะ
ให้คุณยายท่าน
ค่ะ
เพราะดูแล้วแกจะต้องนอนอย่างนี้นะ
ค่ะ
ร้อนสงสารแกนะ จะทำฝ้าให้ก่อน และอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวอาตมาจะให้คนนะมาช่วยเก็บทำความสะอาดตรงนี้นะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
ให้เก็บไหม
เอามาก่อนอ่าเดี๋ยวมานี่ก่อนเจ้าที่เขามานี่หน่อย เขามานี่หน่อยมามาหมดเลยเจ้าที่มาหมดเลย เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะช่วยทำฝ้าตรงนี้ให้กับคุณยายท่าน อ่าเดี๋ยวเราไปซื้อไม้มาซื้อวัสดุมา อ่าทำฝ้าป้องกันความร้อนให้แกหน่อย นะส่วนคนเนี่ยเราช่วยกันเก็บทำความสะอาดตรงนี้ให้หน่อยนะ อ่า โอเคเอาตามนี้อ่ะแยกย้ายลงมือได้ เอ่อท่านนายกอาตมาก็ได้เคลียร์บ้านแล้วก็ทำฝ้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นะทำฝ้าให้แม่ เรียบร้อยแล้วนะต่อไปเดี๋ยวก็จะมีสิ่งของมาให้ด้วยนะนะเดี๋ยวมีสิ่งของมาให้นะอ่ะเอาของมา
สารมาเลย
รับรับอ่ารับไม่ต้องไหว้วางเลยวางก่อนเลยอ่าวางไว้
สารที่ถุงห้า
อ่าวางไว้อ่าข้าวสารไปห้าถุง
สารไปห้าถุง
ซ้อนมา
น้ำดื่มอย่างดีอย่างดี
อ่าน้ำดื่ม อ่ามา
ไข่
อ่าไข่ไก่สองแผงนะอ่าไข่ไก่สองแผงวางไว้ตรงนี้เนี่ยวางไว้ใกล้ๆเนี่ยอ่า
มันพืช
อ่าน้ำมันพืชน้ำมันพืชตอนนี้แพงนะอ่าซอสน้ำปลานะ
ซอส
อ่าซอสน้ำปลา
ใส่ใส่น้อยๆหน่อยนะ
อ่า ปลากระป๋องเอาไป ยี่สิบนะอ่าไปยี่สิบ อ่า อ่านี่เป็นหมูหยองอ่าหมูหยองเอาไป อ่าวุ้นเส้น
กระป๋องกล้องเข้าแล้วกล้องเข้าหน่อยนะ
วุ้นเส้นนะแล้วเราเราทำกับข้าวให้แม่กินใใช่ไหมอ่า
ได้
เนี่ยนะ
อืม
อ่ากุนเชียงอ่าสองกิโล อันนี้เป็นปลาเค็มนะ
ไม่เห็นเลย
อ่าปลาเค็มปลาเค็ม
น้ำพริกน้ำพริก
นี่น้ำพริกแช่ไว้กินได้ตลอดนะน้ำน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงเนี่ยแช่แช่ตู้เย็นไว้เนี่ย อ้าวน้ำตาลสามกิโล อ้าว อ่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งลัง อ่า นมหนักหน่อยนมหนึ่งลังแม่กินนมได้ไหมเนี่ยกินไหมปกติ
นมนมนมหนักเลย
กินนะอ่าให้แม่กินด้วยเอานมไปหนึ่งลัง อ่าอันนี้เราตอนข้างหน้านี้ก็ได้ ขนมเรากินก็ได้นะแม่กินก็ได้อ่า ผงผงผงซักฟอกห่อใหญ่นะอ่าไป
ล้างจาน
อ่าน้ำยาล้างจาน
สบู่ยาสีฟัน
อ่าสบู่ยาสีฟัน
มีอะไรเข้าอีก
อ่า
ถุงอะไรมุ้งสัญญาณยางใช่ป่ะ
อ่า นี่ก็เป็นสิ่งของนะโดยปกตินะที่จะนำมาช่วยเหลือแล้วนะเอาตังมาสองพัน ก็ ให้เงินเอาไว้ใช้นะเอาไปเสียค่าน้ำค่าไฟหรือว่าดูแลแม่
ครับ
นะใช้จ่ายในครอบครัวนะ
ครับ
อ่ะแบมือ อ่ะเก็บไว้ดีนะใช้จ่ายดูแลแม่นะ
ครับ
อ่า
ค่าไฟสองเดือนไม่จ่ายเลย
นะอ่าได้ไปจ่ายเขานะเดี๋ยวเขาตัดนะ
ครับ
ย้อนหลังมาหน่อย
แล้วอ่าปกติแม่มีมุ้งใช่ไหม
มีครับ
อ่าแล้วแต่ตอนนี้รื้อไปแล้วมุ้งมันเก่าอะนะ
ครับ
อ่านั้นเดี๋ยวอาตมามีมุ้งมาให้ใหม่อ่ามุ้งมา
เหลือกลางเลยครับ
มุ้งมา อ่ากลางเลยนะนี่
สีเขียวเลยนะสีเขียว
นี่
เข้ากับบ้าน
มุ้งมุ้งใหม่นะ
เนี่ยเหรอ
นี่
ไม่ได้ลงใต้ครับ
นะ
เดี๋ยวลงใต้ครับ
อ่ารู้แล้ว
ตรงกลาง
เนี่ย
เอาดำมืดผมบินมา
ซื้อมาให้ใหม่เลยมุ้งใหญ่นะ อ่ะเอาไว้ในกลางให้แม่ใช้นะอ่า แล้วก็ อ่าทราบว่าแม่ต้องใช้แพมเพิร์สด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคเอาแพมเพิร์สมา
ก็ส่งเลย
อ่ะแพมเพิร์สมาห้าห่อ อ่าเอาห่อใหญ่เลยนะ
อืมอ๋อ
อ่า เอาไว้ใช้นานๆเอาไป เอาแพมเพิร์สมาห้าห่อ
โฆษณา โฆษณายี่ห้อ
อ่า
ยี่ห้อ นี่
อ่าแพมเพิร์ส แพมเพิร์สนะ อ่า
เพื่อไปโชว์ไปเพื่อ
อืม เป็นไงเยอะไหมโยม
เยอะครับ
ฮะ
เยอะครับ
เยอะไหมเยอะไหมผู้ช่วย เยอะนะอ่าท่านนายกเยอะไหมของ ก็ อ่าก็อยู่ไปได้นานหน่อยนะ
ผู้ป่วยเมื่อวานบอกดีใจที่ท่านมาเยี่ยม
ดีใจไหมยาย ดีใจไหม อ๋อดีใจนะเออเดี๋ยวเอาเงินมาที่ลูกเลยนะ อ่ายายก็ไม่ต้องร้อนแล้วนะ อ่า อ่า เอาละท่านนายกนั้นเดี๋ยวอาตมาก็ต้องไปก่อนนะอ่าจะเจริญพร